เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นในตำนานของวงการบันเทิงไทย ที่เปลี่ยนสถานะมาเป็นคู่ชีวิต สำหรับคู่ของกวางกมลชนก เขมะโยธิน และน็อตนุติ เขมะโยธิน ที่ใช้ชีวิตคู่กันอย่างยาวนานจนมีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวและลูกชายที่น่ารัก โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของกวางกมลชนก ได้โพสต์ภาพครบรอบวันแต่งงานครบ ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมแคปชั่นว่า ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไป ความเรียบง่าย ความสุขกับรักดีๆ ที่มีให้กันตลอดมา และตลอดไป รักดีๆ ชีวิตคิดบวกของกวางกมลชนก